สวัสดีค่ะ พบกับอวยชัยแทรกเตอร์มุกดาหารนะคะ วันนี้พบกับเซลบูค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำรถรุ่น ที ที สามจุดสี่ศูนย์ นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ของซินสันนะคะ แล้วก็รุ่นนะคะจะเป็นรุ่น เอส สามสองห้า ค่ะ กระบอกสูบนะคะจำนวนกระบอกสูบจะอยู่ที่สามสูบค่ะ แล้วก็ถังน้ำมันนะคะ ถังน้ำมันเชื้อเพลิงของเราจะอยู่ที่หกสิบลิตรนะคะ การใช้เครื่องนะคะจะเป็นของดีเซลนะคะ เป็นแนว แนวตั้งสี่จังหวะนะคะ ระบายความร้อนด้วยน้ำนะคะ และวาล์วน้ำค่ะ และรุ่น ที ที สามจุดสี่ศูนย์ นะคะ แรงม้าของเรานะคะจะอยู่ที่ สามสิบเก้า แรงม้าค่ะ แรงบิดสูงสุดของเราจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นิวตันเมตรนะคะ และแรงบิดรอบเครื่องยนต์ของเราจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย รอบต่อนาทีค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมข้างในตัวรถกันเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นด้านในของรถรุ่น ที ที สามจุดสี่ศูนย์ นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นกรองแห้งแบบสองชั้นค่ะ แล้วก็มีกรองแก้ว ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้นะคะ จะเป็นถังพักหม้อน้ำค่ะ ตัวนี้จะเป็นแผงออยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นแผงออย ช่วยระบายความร้อนค่ะ แบตเตอรี่ของเรานะคะ จะใช้อยู่ที่ สิบสอง โวลต์นะคะ นี่ค่ะ เป็น สิบสอง โวลต์ค่ะ ต่อไปนะ ต่อไปนะคะ เราไปดู ด้านหลังกันเลยนะคะ ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นด้านหลังของตัวรถของเรานะคะ อันแรกนะคะ อันนี้เราจะพาไปดู เอ่อ จุดต่อพ่วงแบบไฟฟ้านะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นจุดต่อพ่วงอุปกรณ์ได้สามจุดนะคะ จะเป็นหนึ่ง สอง สามค่ะ แล้วก็แขนยกของเรานะคะ สามารถยกได้อยู่ที่ หนึ่งพัน แปดร้อย กิโลกรัมนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น ขอล่างเทรลเลอร์ค่ะ ปรับระดับได้นะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ได้หกระดับนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นต่อพ่วง พี ที โอ หรือว่าต่อโรตารี่นะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูเรื่องของระบบส่งกำลังนะคะ ชนิดของเกียร์รถนะคะ จะเป็น synchro shuttle นะคะ ตัวนี้นะคะเป็น synchro shuttle จำนวนเกียร์นะคะ จะอยู่ที่แปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังค่ะ ตัวนี้นะคะเราจะพามาดูนะคะ ตัวนี้คือ คลัตช์นะคะ ตัวนี้คลัตช์ คลัตช์ค่ะ ตัวนี้จะเป็นดึงดับค่ะ อันนี้จะเป็น เดินหน้า แล้วก็ถอยหลังนะคะ ตัวนี้จะเป็นคันเร่งมือค่ะ เป็น กระต่าย กับเต่านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น ไฟเลี้ยวนะคะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา อันนี้ก็จะเป็นเกียร์ low high นะคะ low ก็จะช้าแล้วก็ high จะเร็วนะคะ ตัวนี้ก็เป็นเกียร์ของ พี ที โอ ค่ะ แล้วก็เบรกของเรานะคะ จะใช้ระบบที่เอ่อ แบบหลายแผ่นนะคะ แช่ในน้ำมันค่ะ ตัวนี้เบรกค่ะ แช่ในน้ำมันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกียร์ค่ะ เกียร์หนึ่ง เกียร์สอง เกียร์สาม เกียร์สี่นะคะ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็น ยกผานนะคะ ยกใบมีดด้านหน้า ตัวนี้เป็นยกใบมีดด้านหน้า แล้วก็จะมีระบบแบบอัตโนมัตินะคะ Lift-O-Matic นะคะ ยกอุปกรณ์ต่อพ่วงแบบอัตโนมัตินะคะ ตัวนี้ค่ะ ยกอุปกรณ์ต่อพ่วงแบบอัตโนมัติ หรือว่าเราจะปรับระดับของผานเราได้นะคะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ ปรับระดับของผานแล้วก็เรามาใช้ Lift-O-Matic ได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นยกผานขึ้นลงนะคะ แบบใช้มือนะคะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเบรกมือนะคะ ตัวนี้เบรกมือค่ะ ตัวนี้เป็นคันเร่งนะคะ คันเร่งเท้า ตัวนี้ก็จะเป็นกล่องใส่อุปกรณ์นะคะ ค่ะ คงหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ต่อลูกค้าที่สนใจรถรุ่น ที ที สามจุดสี่ศูนย์ นะคะ ขอฝากไว้ใช้แทรกเตอร์มุกดาหารด้วยนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านไหนที่สนใจรถแทรกเตอร์นะคะ ค่ะ หรือว่าสามารถติดต่อได้ที่เซบูนะคะ เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง แปด หก ห้า สี่ หก ห้า หรือ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยค่ะ ค่ะ วันนี้เซลบูก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ